นี่คือถุงยังชีพไม่หรอก ตัดออกนะ
โอ้ย
อุ้ยอะไร
ทำไมเก่งจัง
อุ้ยอุ้ยอุ้ยดู ทุกคนจะมาดูเรามาทะเล นี่คือสิ่งที่เราพามาทะเล จะมี sunblock พี่ก้าจะชอบใช้ sunblock ของญี่ปุ่น เพราะว่าเนื้อจะนุ่ม เนื้อจะ light ไม่ มันจะไม่วอกเดียดาเลีย ซื้อจาก BFF กระจกเล็กๆพอแล้วแหละแค่นี้ นี่ แล้วมันจะเป็น blush เป็นลิปก็ได้เป็น blush ก็ได้ เราคิดว่าเราต้องใช้ coverage มากขึ้น อันนี้เป็น moisture ผสม foundation ผสมสี แล้วก็ใช้อันนี้ เราจะได้ดูเหมือน ผิวดี พี่ก็บอกว่าอย่าใช้แป้ง นี่ อันนี้ก็ ทาตาไปงานหรือไปเจอเพื่อน ลิปมัน ต้องใช้ตลอด มาสคาร่าเพราะว่า ก็ชอบให้ คิ้วมันปัดขึ้น อันนี้มาสคาร่าของ นั่น แล้วก็ mask drop เพราะเกลียดเวลาใส่มาสแล้ว มันจะเหม็น นี่ใช้ง่ายมาก เราจะเรียกว่า no makeup look โอเคไหมตับ ดูเหมือนไม่ได้แต่งหน้า แต่ แต่งนิดหน่อยแล้วก็ดูเป็น ไม่ได้ตั้งใจแต่ ผิวดี แก้มก็ glowing แบบนี้ก็ไปเล่นน้ำทะเลได้เลย ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัวแดด ถ่ายทุกคนเลย พี่แทน พี่ไทย พี่เคน แม่นก ว้ายใครอึ ดีแล้วดีแล้ว